ฮอดหม่องแล่นแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผม นี่แหละครับแดดดีพี่น้อง ลมกับพ่อมีอยู่ครับเดี๋ยวสิมาลองหำตรง นะครับ130เส้นแล้วก็จุฬาไล่ธงชาติ120นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันนี่ครับพี่น้องเชือก 1.5 ที่เอามาล่อง ตัวสีแดงเมื่อวานครับผมพุ่นละครึ่งเลยพุ่น ครับรอติดตามนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผมพี่น้อง <laughs> ผมมีโอกาสได้ถ่ายคลิปเลยครับ มีแต่สิลงอย่างเดียวว่าว ลมเบาแห้งพี่น้อง มือหยุดงานเป็นสิแหละครับลมอ่ะ มันมือบ่หยุดลมดีครับ หำตรง130เส้นครับ ใส่หาลมอย่างเดียว ถือกล่องทั้งถือเชือก <laughs> โอ้พี่น้องเดี๋ยวลองจุฬาครับต่อไป มันบ่ค่อยติดลม ลมเบา